เสร็จแล้วค่ะเติมพลังนิดนึงค่ะมาล้วไม่เยอะดิบอกกับเธอบวกกับดีซซีดเด็่เด็กๆิะกินของหวานเหรอไอศ์ครีมเหรอคะจิกินงลอยต่อไอศ์ครีมเค c ีที่นี่เขาจะมีเบอร์เกอร์เยอะมากเลยนะคะมีไก่ทอด เมนูไม่เยอะไก่ทอดแต่ว่าเป็นพวกเบอร์เกอร์อาจจะเยอะคิดถึง KFC บ้านเราเอ็มต้องไปลองกิน KFC ที่เมืองไทยอร่อยมาก the best KFC in the world ใช่ไหมไทยลอง the best Thai food f c, <oughs> <c <oughs> พอแบกว่าที so ่เมืองไทยอาหารไทยสุดยอดกว่าเพื no, but, uh, the, the, the ceremony, the, uh ่อนไม่ใช yeah. ่ KFC เพราะว่ามหรไทะาเขาชอบอาหารไทยาะเขาชอบอาหารไทยเ่ะว like ่ g พ e ่เขา r อบอาห s รไท n เพราะว่าพี่เ t า a t บ e าห e รไ e ยเพราะว่าพ i ่เขา a อบ perfect if I stay in Thailand i อาหาร e ท t เ e รา มาเขาชอบอาหารไทยค่ะถ้าเกิดไปเมืองไทยเนี่ยเขาจะไม่ค่อยกินฟาสต์ฟู้ดเท่าไหร่้มนเอ่อในชุดสังันบ้างเดาสตฟู้ดชน่าท้าเหรอไม่รกซมี่ที่นี่นตีนสตรีที่นี่ไม่หรอกนี่จทุกข์ใจยอะสําหรับการด้องลางตองคสิ้เอ่ออิลิ่งในไทยนอยู่กนยู่กเอาอยู <Yes. S 2> นั่นแหละความแบบเสียดายที่แบบที่สวิต์เขาไม่เปิดให้ขายอาหารแบบตามอาหารถนนนะอาหารเหมือนบ้านเราที่มีขายตามท้องถนนแบบอยากกินอะไรก็ออกไปตามถนนแล้วเราก็ซื้ออะไรก็ได้อย่างเงี้ยเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสพวกสุ ภาพอนามัยเกี S <S mm ่ยวกับความสะอาดอะไรอย่างเงี้ยสไต e t o o มอชิปเดยิปซีเนี่ยเดอะ f o ่ยิปซีมอใช่ o e first time you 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 know is what mm hmm. the best Thai food The best for me what the best best menu yes best menu y a y a y a t n a you know you have to say I know the ลาบหมูาบหม a d ผัดกระเพราผัดกระเพรากระเพรากระเพราไม่ใช่ พอม,มาเป็น w h e n you order you say ผัดก <laughs> ับข <laughs> ้าวใช่ไหมผัดก <laughs> ับข้าวกระเพราไม่รู้นางจะไปสั่งกับข้าวที่เมืองไทยนางผัดกับข้าวคราบไข่ไข่ดาวผัดไทยผัดกระเพรา

นอกจากอาหารไทยก็จะเป็นอาหารอาหารญี่ปุ่นอคหวานต่อค่ะไม่หนาวกันเลยนะอันีัยาดามไม่หนาวเหรอคะไอศครีม KFC ไงคะเย็นไหมคะเอ <laughs> อเมื่อกี้ยังบอกไม่เย็นอยู่เลยเมืกก่อก,กี้นึกกินแบบนี้ิวอบกินหมดแลนะ้วน่ะเอาให้หมดนะคะหมดไหมนั่นน่ะอุ้ยใช้คุณป้าชิ้นนี้ทำซีจี พี่มาถ้าเล่นบ้านนี่จะหิวมากกินเยอะค่ะกินเยอะกับแม่บางทีกินเยอะกับป๊ะป๊าอีกนะคะเติมจานที่สองอย่างนี้เบอร์เกอร์กินหมดคนเดียวเลยชิ้นหนึ่งโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้กินไปด้วยบีบตาไปด้วยเย็นใช่ไหม เสียฟัวเย็นขึ้นสมองอะสิกูดนะ <c oughs> เรื่องกินไม่หมดแล้วนะคะเริ่มจะกินไม่หมดแล้วก็เริ่มฟ้อนพี่ ขอพี่ก่อนขอพี่มากก่อนขอพีมอ่มากยางังอันจันทร์ไม่ได้ขออัญญาถามอัญญาขอพี่มากยังคะไม่ทำไมไม่ขอคะทำไมไม่ขอคะทำ่มลูกมันนิส่ไม่ดีรูกไหมลูกหยิบแบบของคนอื่นอัญญาดาจะต้องขอพี่มากก่อนโอเคเข้าใจไหมคะเนี่ย กนอา <Okay. S 1> อกาศวันนี้กำลังอุ่นๆนะคะช่วงเช้าเนี่ยหนาวหนาวก็จะอยู่ประมาณเท่าไหรอ่อะ15้องศา สิบองศาประมาณนั้นค่ะแต่พอแดดมาก็อุ่นนะคะแดดดีมาก